ความจริงเปิดเผยว่าทำไมโบรูโตะนั้นถึงเก่งแบบก้าวกระโดดขนาดนี้นะครับผ่านไป 3 ปี กลายเป็นตัวท็อปตัวตึงของหมู่บ้านซังงันนะครับเล่นเอาคนอื่นในหมู่บ้านจะมาสู้ตัวต่อตัวกับโบรูโตะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีนะครับแฟนคลับโบรูโตะนารูโตะทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงโบรูโตะละกันนะครับก็ถ้าใครติดตามโบรูโตะเนี่ยก็คือในซีซั่นใหม่นี้หรือว่าภาคใหม่นี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าโบรูโตะนั้นเก่งแบบก้าวกระโดดของจริงเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไอความเก่งแบบก้าวกระโดดของโบรูโตะนั้นไม่ใช่แบบว่านั่งสมาธิแล้วฉันจะเก่งนะครับมันเกิดจากการฝึกฝนของเขาอย่างหนักหน่วง โดยเขานั้นได้รับการฝึกฝนมาจากซาสึเกะแบบจัดเต็ม คือเรียกได้ว่าวิชาต่างๆเคล็ดลับต่างๆที่ซาสึเกะมีนั้นได้ถ่ายทอดให้โบรูโตะเนี่ยแทบจะทั้งหมดทั้งสิ้นแล้ว หรือแม้กระทั่งนะครับล่าสุดมันมีการเปิดเผยว่าใส่ที่โบรูโตะนั้นมีท่าแปลกๆการโจมตีที่มันโหดแบบก้าวกระโดดเป็นเพราะเขานั้นใช้ความสามารถนะครับที่ดึงมาจากอนาคตนะครับเดี๋ยวเราอธิบายเข้าใจง่ายๆอีกทีนึงแต่เป็นว่าในตอนนี้นะครับถ้าเทียบพลังความสามารถของโบรูโตะนั้นก็ตัวท็อปตัวตึงของหมู่บ้านจริงๆนั่นแหละในการที่เขานั้นจะต่อสู้นะครับเพื่อทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขานั้นสูญเสียไป อย่างแรกเลยนะครับเหตุการณ์ time skip ของโบรูโตะนะครับหลังจากที่โบรูโตะนั้นถูกใส่ร้ายและการว่าเป็นคนฆ่าโฮคาเงะรุ่น 7 อย่างนารูโตะนะครับแล้วก็ถูกปรับเปลี่ยนความทรงจำว่าโบรูโตะนั้นเนี่ยไม่ใช่ลูกนารูโตะนะครับเป็นคนที่สังหารนารูโตะคือมันแบบว่าเป็นการปรับเปลี่ยนความทรงจำทั้งหมดเลย หลังจากนั้นโบรูโตะเนี่ยก็คือต้องหนีหัวซุกหัวซุนโดยมีซาสึเกะช่วยเหลือเอาไว้นะครับและซาสึเกะนั้นก็ถ่ายทอดวิชาต่างๆนะครับให้กับโบรูโตะซึ่งจริงแล้วเนี่ยแค่ซาสึเกะนั้นถ่ายทอดวิชาต่างๆของเขาให้กับโบรูโตะเนี่ยผมว่าโบรูโตะนั้นก็เก่งแบบก้าวกระโดดอยู่แล้ว เพราะเราก็รู้ดีแหละว่าซาสึเกะนั้นก็นับได้ว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งนะครับของโลกนินจานะครับและซาสึเกะนั้นก็สอนนะครับโบรูโตะเนี่ยแบบเก่งมากๆเลยนะครับอย่างตอนนี้โบรูโตะเห็นชัดเจนว่าพี่แกนั้นเนี่ยก็คือจะใช้วิชาดาบนะครับก็คือมีดาบในการใช้ซึ่งความสามารถการใช้ดาบของซาสึเกะเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้ดาบได้นะครับตัวท็อปตัวตึงเลยล่ะของโลกนินจานะครับหรือวิชาอื่นของซาสึเกะอย่างอสนีบาตสีม่วงอะไรพวกเนี้ยก็น่าจะได้เรียนรู้นะครับมาจากซาสึเกะแบบเต็มๆแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามันทำให้ทางด้านของโบรูโตะนั้นมันเก่งแบบก้าวกระโดดจริงๆเลยนะหลังจากที่นะครับเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ และเราต้องอย่าลืมว่าถ้าเทียบกันแล้วนะครับโบรูโตะเนี่ยเป็นนะครับนินจาคนหนึ่งเลยที่มีพรสวรรค์สูงมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วด้วยความที่ว่าแม่นั้นนะครับเป็นคนตระกูลฮิวงะพ่อนั้นนะครับเป็นตระกูลอุซึมากิคือทั้งสองคนมันก็เก่งและเทพอยู่แล้วทั้งพ่อทั้งแม่นะครับลูกที่ได้มาทำให้โบรูโตะในตอนเด็กนั้นก็มักจะเป็นตัวท็อปของคลาสเรียนอยู่แล้วนะครับจึงทำให้นะครับไอ้พื้นฐานโดยตรงเนี่ยของโบรูโตะในตอนแรกๆนั้นมันก็เก่งอยู่แล้วเมื่อได้รับการฝึกสอนนะครับจากซาสึเกะเรื่องพื้นฐานการใช้ดาบหรือวิชาต่างๆของตระกูลอุจิวะทำให้โบรูโตะในตอนเนี้ยมันแทบแบบว่าออาราวเลยล่ะเรื่องการต่อสู้นะครับแต่ประเด็นที่สำคัญเลยก็คือ ก่อนหน้าที่จะมีตอนนะครับ2ตอนล่าสุดเนี่ยที่มันมีการเปิดเผยนะครับว่าโบรูโตะนั้นเก่งได้อย่างไรเราก็คิดว่าเก่งได้เพราะว่าโอ้เรียนรู้มาจากซาสึเกะใช่ไหมซาสึเกะคงสอนดีมากๆแต่จริงๆแล้วมันมีบางสิ่งบางอย่างในการที่ทำให้โบรูโตะนั้นเก่งขึ้นไปมากกว่าเดิมเพราะว่าจะมีอาจารย์คนใหม่มานะครับอย่างคาชินโคจิซึ่งคาชินโคจินั้นจะมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตได้แต่จะเป็นอนาคตนะครับในหลายๆรูปแบบในหลายๆเส้นทาง feeling เหมือนที่เราดูมาเวลอะที่บอกว่ามันมีแบบวิธีแบบพันเป็นหมื่นล้านวิธีใช่ไหมก็ feel แบบนั้นมันก็จะมีอนาคตของโบรูโตะนะครับเช่นอาจจะมีอนาคตประมาณ20ทาง30ทาง100ทาง800ทางแบบเนี้ยซึ่งในแต่ละทางนั้นโบรูโตะก็จะมีนะครับวิชาของตนเองที่แตกต่างออกไปซึ่งคาชินโคจินั้นก็เลยเลือกหยิบวิชานั้นๆที่โบรูโตะเนี่ยจะได้ใช้แน่นอนในอนาคตก็คือเป็นวิชาที่โบรูโตะนั้นอาจจะได้ใช้ตอนตัวเองนั้นอายุ20กว่า30กว่าดึงมาเลยให้โบรูโตะได้ใช้โดยให้โบรูโตะเลือกนะครับว่าจะใช้วิชาไหนซึ่งจะมีความสำคัญกับตนเองซึ่งในวันที่ผมอัดคลิปอยู่นี้เนี่ยเราก็จะได้เห็นนะครับ2วิชาหลักๆเลยที่โบรูโตะใช้นะครับซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตจะมีวิชาอื่นอีกหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยแค่2วิชานี้กับระยะเวลาการฝึกฝนเนี่ยคือในเรื่องเนี่ยโบรูโตะมัน time skip 3ปีใช่ไหมแต่ฝึกกับซาสึเกะเนี่ยก็ปีกว่าเกือบ2ปีแล้วเท่ากับว่า2วิชาที่โบรูโตะเรียนมาจากการดึงพลังจากอนาคตนั้นมันเป็น2วิชาที่โบรูโตะนั้นฝึกฝนมาตลอด1ปีนะครับซึ่งถือว่าได้เยอะแล้วนะ1ปีกับวิชาที่ได้มาซึ่งอย่าง2วิชาที่ได้มานั้นล้วนแล้วแต่เป็นวิชานะครับที่ปู่ของตนเองนั้นก็เก่งนะครับหรือพ่อของตัวเองนั้นก็ช่ำชองเหลือเกินอย่างเช่นวิชาแรกเทพสายฟ้าเหินอย่างวิชาเทพสายฟ้าเหินเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็พอรู้นะครับว่าคนที่คิดค้นวิชานี้เนี่ยก็คือรุ่น2นั่นเองนะครับแล้วก็รุ่น4ก็คือปู่ของโบรูโตะนั้นเนี่ยก็เอามาใช้อีกทีนึงอย่างเทพสายฟ้าเหินนั้นนับได้ว่าเป็นวิชานะครับที่พลิกแพลงได้สูงมากๆเลยใช้ในความต่อสู้แบบรวดเร็วได้นะครับแบบดีมากๆซึ่งโบรูโตะนั้นก็สามารถพลิกแพลงนั้นมาใช้ได้ดีนะครับหรือใช้ในการหลบหลีกซึ่งเข้ากับโบรูโตะในตอนนี้นะครับที่สถานะของเขานั้นเนี่ยก็คืออยู่คนเดียวแล้วเขาต้องใช้สิ่งนี้นี่แหละในการเข้าโจมตีด้วยความรวดเร็วแล้วก็หลบหนีด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะเขานั้นอยู่ในสถานะที่ถูกล่ามันแตกต่างนะครับจากการมีทีมไงพอมีทีมมันยังมีคนคอย support ใช่ไหมแต่พอไม่มีทีมปั๊บไอวิชาแบบเนี้ยมันมีประโยชน์นะครับในการเข้าไปต่อสู้หรือออกในการหลบหนีแล้วแต่สถานการณ์และการที่โบรูโตะนั้นจะได้ใช้นะครับไม่แปลกว่าทำไมเป็นหนึ่งในวิชาที่โบรูโตะนั้นเลือกที่จะใช้นะครับก็คือเลือกที่จะฝึกนั่นแหละในเหล่าบรรดาวิชาในอนาคตที่เขานั้นจะสามารถใช้ได้และอีกวิชาหนึ่งนะครับอย่างกระสุนวงจักรนะครับอุซึฮิโกะซึ่งอุซึฮิโกะนั้นนับได้ว่าเป็นพลังนะครับหรือว่าเป็นวิชาและการที่มีการโจมตีที่รุนแรงมากๆเพราะว่าเป็นการดึงจักระจากดวงดาวมาเลยก็ดูสภาพเลยครับดึงจักระดวงดาวมามันจะรุนแรงมากแค่ไหนมันเป็นการโจมตีที่รุนแรงแล้วก็ทรงพลังมากการทำลายล้างก็สูงด้วยเช่นกันซึ่งก็นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิชาที่น่าจะเรียนรู้ได้ยากมากๆเลยนะครับคือปกติเนี่ยกระสุนวงจักรก็ว่ายากแล้วอันนี้เหมือนอีโวไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับย่อมไม่แปลกนะครับว่าทำไมมันถึงยากขึ้นไปอีกคือมันเป็นวิชา signature ของพ่อตัวเองนะครับแต่ถูกพัฒนาไปในระดับที่มันสูงมากยิ่งขึ้นซึ่งก็ต้องชมในตัวของโบรูโตะนะกับระยะเวลา1ปีสามารถเรียนรู้นะครับวิชาหลักๆได้ถึง2วิชา ซึ่งแน่นอนว่าวิชาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นไม้ตายเด็ดของโบรูโตะไปแล้วในการต่อสู้นะครับซึ่งจุดหนึ่งที่น่าเสียดายละกันว่ามันน่าจะมีวิชามากกว่านี้แต่ด้วยระยะเวลาผมว่าเท่านี้ก็โหดแล้วส่วนอนาคตนั้นจะมีการเปิดเผยวิชาอื่นๆของโบรูโตะหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอดูอีกทีซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ยโบรูโตะเนี่ยที่ผมพูดว่าเขาเนี่ยมีพรสวรรค์สูงนะครับเป็นคนของตระกูลฮิวงะจริงๆมันก็จะมีวิชาของฮิวงะอีกที่ถึงแม้โบรูโตะนั้นจะไม่ค่อยได้รับมาสักเท่าไหร่เมื่อเทียบเท่ากับน้องสาวของตนเองแต่มันก็เหมือนเป็นวิชาที่รอวันตื่นนะครับหรือเป็นความสามารถทางสายเลือดที่อาจจะรอสักวันหนึ่งที่โบรูโตะนั้นจะสามารถใช้ได้ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆมันก็ยิ่งโหดยิ่งเทพขึ้นไปอีกนะครับแต่ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคแล้วอย่างการที่อาจารย์นั้นค่อนข้างชัดเจนเลยว่านะครับก็คือให้โบรูโตะเก่งในรูปแบบหนึ่งน้องสาวของโบรูโตะนะครับอย่างฮิมาวารินั้นก็เก่งในอีกรูปแบบหนึ่งมี9หางในการ support มันก็เหมือนเป็น2พี่น้องนะครับ Two Blue Vortex ตามภาคเลยนะครับก็คือ2น้ำวนคนหนึ่งน้ำวนนะครับก็คือโบรูโตะอีกคนหนึ่งฮิมาวาริที่จะมีความเก่งที่แตกต่างออกไปสำหรับ2พี่น้องนี้ซึ่งผมเชื่อว่านะครับเดี๋ยวก็จะมีความสามารถพลังอย่างอื่นอีกมากมายที่เราเตรียมได้เห็นแน่นอนไม่ว่าจะเป็นในตัวของโบรูโตะหรือฮิมาวาริแต่นี่ก็คือ2พลังที่เราได้เห็นจากการที่เขานั้นดึงพลังนะครับจากอนาคตมาคือเป็นการฝึกไปก่อน feel แบบนั้นนะครับมีการดึงพลังจากจักระดวงดาวมาเพื่อทำการโจมตีแล้วก็เทพสายฟ้าเหินนะครับอีกหนึ่งวิชาในตำนานที่เราก็รู้ประสิทธิภาพอยู่แล้วว่ามันเก่งมากแค่ไหนนะครับยังไม่รวมวิชาต่างๆของตระกูลอุจิวะอีกมากมายที่โบรูโตะนั้นมีนะครับจึงนับได้ว่าโบรูโตะนั้นเป็นคนที่ครบเครื่องมากที่สุดแล้วล่ะในตอนนี้นะครับส่วนเขานั้นจะพัฒนาไปในระดับไหนจนสามารถก้าวกระโดดเหนือกว่าพ่อตัวเองได้หรือเปล่าช่วง top ๆของพ่อนั้นอันนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีนะครับเพราะโบรูโตะนั้นก็เหมือนกำลังสร้างตำนานของตนเองนะครับส่วนรุ่นพ่อนั้นก็จะเป็นตำนานของเขาไปสำหรับนารูโตะก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้เลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นพวกนี้และเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ